มาส่งครั้งแรกเลยวะโรงเรียนนี้เด็กนักเรียน สั่งได้ด้วยนะคะ โอเคอยู่ดี ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบห้าบาท แต่ว่าพี่เขียนราคาไว้ให้แล้วว่าอันไหนเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบห้าพอดีเลยใช่ปะ
ค่ะ
อันนี้
นี่ทำไมชานี้น่ากินจัง แล้วเราไม่สั่งชาเขียว ทำไงหรอ
เหลือแก้วหนึ่งนะ อ๋อ มันเข้าได้ทางเดียวใช่ไหมโรงเรียนเนี้ยโอเค
ใช่ค่ะ ส่งได้แค่ถึงตรงนี้
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ